สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ ท่านเจ้าคุณนอกล่าวไว้ว่า ทำชั่วเหมือนโยนหินลงน้ำ หินจะต้องจมน้ำทันที ไม่มีผู้วิเศษใดๆจะมาเสกเป่าอวยพรอ้อนวอนขอร้องให้หินลอยน้ำขึ้นมาได้ ทำกรรมชั่วจะต้องล่มจมป่นปี้เสียราศีเกียรติคุณชื่อเสียง เหมือนก้อนหินหนักจมลงไปอยู่กับโคลนใต้น้ำ